ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ผมก็มาเล่นหลังนะครับ วันนี้ผมก็กินไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ สารอาหารอาจจะประมาณ สี่สิบ fat แปดสิบ กว่าโปรตีน แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ คาร์โบไฮเดรตนะครับ ก็ถือว่ากิน เหมือนครึ่งหนึ่ง ที่ผมต้องการในหนึ่งวันนะครับ ก็อาจจะยังเหลืออีก หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ หรือว่าอีก หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ก็ได้ครับ ถ้าสมมติผมกินไม่ถึง สามพัน เป๊ะๆนะครับ ก็ วันนี้ผมเปิดด้วย dumbbell row ไปนะครับ เล่นไปทั้งหมด สาม เซต แล้วตอนนี้ผมก็มาต่อด้วย lat pull down นะครับ lat pull down ก็ค่อนข้างดีนะครับที่นี่เพราะว่าเขาจะมีตัวต่อให้เลือก ค่อนข้างเยอะเลยครับ มีทั้งหมด สี่อันนะครับ สามอันนี้บวกกับอันที่ผมต่ออยู่ตอนนี้ซึ่งก็ไม่มีอันไหนที่ผมไม่ชอบนะครับ ผมก็จะคอยสลับไปเรื่อยๆครับ แล้วผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้สำหรับ อกอะผมจะมีท่าที่ผมจะคอย track การพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็คือ incline bench press ใช่ไหมครับ จะพยายามเล่นให้หนักขึ้น ในทุกๆครั้งที่มาเล่นอกนะครับ แต่ว่าของหลังอะผมยังหาไม่ได้ครับ ตอนแรกคิดว่าอาจจะใช้เป็น deadlift อาจจะใช้เป็น row หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ผมก็มาคิดคร่าวๆ ผมอาจจะอยากใช้เป็นตัว lat pull down เนี่ยแหละครับ ก็คือถ้าสมมติเดี๋ยววันนี้ผมคอยสังเกตตัวเองละกันว่าผมจะใช้น้ำหนักทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็พยายามบวกเพิ่มนะครับในครั้งต่อๆไป ถ้าตอนนี้ผมอาจจะได้ประมาณ เจ็ดสิบหรือแปดสิบโลเนี่ยแหละครับ น่าจะเล่นได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ทีครับ เท่าที่ผมกะคร่าวๆจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ แต่เดี๋ยวผมลอง ดูวันนี้อีกทีนึงว่าได้เท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวไปเข้าเซตแรกของ lat pull down เลยครับ อันนั้นก็เป็นคลิปของวันนี้นะครับเพื่อนๆ ท่าสุดท้ายผมก็เล่นเป็น row แบบใช้ดัมเบลแล้วก็ chest support นะครับ ก็คือให้ อกมันไปพักไว้กับเบาะนะครับ จะได้ไม่ต้องออกแรงในการทรงตัว ก็ประมาณนี้นะครับ สรุป lat pulldown ผมก็เล่นได้ เอ่อสามเซตเซตละสิบทีด้วยเอ่อ ที่น้ำหนัก แปดสิบ โลนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเล่นเป็นท่าแรกอะผมน่าจะยกได้เยอะกว่านี้ เพราะว่าท่าแรกผมก็ใช้แรงไปกับการ ทำ dumbbell row ไปเยอะครับ ก็ที่ผมบอกเรื่อง track น้ำหนัก เราไม่จำเป็นต้องทำเป๊ะๆนะครับ แบบครั้งนี้ได้ แปดสิบ ครั้งต่อไปต้องได้ แปดสิบสองจุดห้า อะไรแบบนี้ครับ แค่ รู้ตัวเลขคร่าวๆไว้เฉยๆครับ อย่างเช่น ถ้าวันนี้ผมได้ แปดสิบ ผ่านไปอีก สอง เดือนอย่างเงี้ย ด้วยการที่ผมกินแคลอรี่หนักๆทุกวัน ผมก็คงไม่อยากยกได้เท่าเดิมครับ คงอยากเห็นการพัฒนาไม่มากก็น้อยครับผม ก็ฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เป็น vlog เล่นหลังง่ายๆครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาตอบ รบกวนช่วยกดไลค์ให้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ มันช่วยทำให้คนเข้ามาดูเยอะขึ้น ให้ คน ที่ไม่รู้จักช่องผมได้ เข้ามาดูคลิปด้วยกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ